สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินมีกระเป๋ามาฝากกันเหมือนเช่นทุกรอบนะคะ รอบนี้นำกระเป๋าจากแบรนด์โค้ชมาฝากกันค่ะสำหรับคนที่เบื่อเบื่อลายซีซึ่งเป็น signature ของแบรนด์นะคะ วันนี้เนี่ยแอดมินมีสีล้วนมาฝากกันค่ะ สีชมไม่เข้มจนเกินไปนะคะ ออกหวานๆนิดหน่อย แต่ข้อดีของกระเป๋าใบนี้เนี่ยดีมากค่ะ อยากจะบอกเลยว่าเขาน้ำหนักเบาดูแลง่ายทำความสะอาด ได้ง่ายมากๆ แล้วก็ที่บอกว่าน้ำหนักเบาคือ ไม่ว่าคุณจะแยกสายหรือว่าใช้สายร่วมกันนะคะ ไม่เป็นปัญหาในเรื่องน้ำหนักเลย ตัวกระเป๋าภายในเนี่ยจะเป็นลายซีอยู่นะคะ ข้อดีก็คือเวลาเราเลอะอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็น ซึ่งเขาออกแบบมาดีมากเลย แล้วก็ตัวห่วง หรือว่าอะไหล่ของเขาเนี่ยหมุนได้รอบทิศเวลาเรา คล้องไปกับตะขอแล้วเนี่ยสามารถทำให้กระเป๋าของเราเนี่ยสะพายใช้งานได้ฟรีรอบด้านเลย คล้องแขนก็สวยสะพายไหล่ก็ได้นะคะ หรือคุณจะสะพายแบบ cross body ก็ได้เช่นเดียวกัน ทั้งสองเส้นแยกได้ใช้งานร่วมกันได้ค่ะ ถ้าคุณชอบกระเป๋าลักษณะแบบนี้ใช้งานได้จริง ใช้งานได้คุ้ม ใช้งานได้หลากหลายสไตล์ ลองคิดถึงกระเป๋าจาก USA ค่ะ